ครับก็สวัสดีนักเรียนนะครับแผนกวิชาช่างไฟฟ้านะครับ ระดับปวสนะครับที่เรียนในรายวิชานะครับ30104นะครับ30104-1001นะครับ เป็นวิชาเครื่องวัดไฟฟ้านะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็จะมาต่อนะครับจาก ที่เราได้ทำไปแล้วนะครับใน เรื่องของตัวโวลต์มิเตอร์นะครับโวลต์มิเตอร์ที่เป็น โวลต์มิเตอร์ที่เป็น individual นะครับเราได้ทำคลิปวิดีโอไปแล้วตัวนี้จะมาต่อในเรื่องของตัว universal นะครับ universal นะครับ ตัวโวลต์มิเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพูดถึงโวลต์มิเตอร์นะครับ โวลต์มิเตอร์ไฟฟ้า กระแสตรงนะครับ เพราะนั้นเนี่ยตัวโวลต์มิเตอร์กระแสตรงนะครับมันก็จะมี2แบบ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่2นะครับที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็คือแบบ universal นะครับ ซึ่ง ตัว ลักษณะนะครับ ก็จะมาคุยในเรื่องลักษณะของตัวเป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่างการคำนวณออกแบบนะครับ สมมุตินะครับว่าเราอยากได้ เครื่องมือวัดโวลต์มิเตอร์นะครับที่เป็นการออกแบบแบบ universal ตัวนี้นะครับ ตัว universal ตัวนี้ก็จะเป็นออกแบบการใช้งานโดยทั่วไปนะครับ สมมุติเขาต้องการย่านวัดอยู่ 3 ย่านวัดนะครับ ย่านวัดที่1เนี่ยต้องการย่านวัดที่มีค่าเต็มสเกลอยู่ที่ 3 โวลต์นะครับ ย่านวัดที่ 2 มีค่าเต็มสเกลอยู่ที่ 10 โวลต์นะครับ ย่านวัดที่3ครับมีค่าเต็มสเกลอยู่ที่ 30 โวลต์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเขาต้องการให้เราออกแบบเครื่องมือวัดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเครื่องมือวัดของเรานะครับ ก็จะออกแบบนะครับ เราก็พอจะออกแบบได้นะครับ ดังนี้นะครับ ก็คือ ตามหลักการของ Universal นะครับ เราก็จะมีนะครับตัวอนุกรมกัน 3 ตัวนะครับ จากนั้นก็เป็นชุดของ moving coil แล้วก็ความต้านทานภายในนะครับ แล้วก็เป็นขั้วลบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุด แรงดันเร้งที่ 1 เร้งที่ 2 แล้วก็เร้งที่ 3 นะครับ เราจะให้ชื่อว่า E1 นะครับ E2 E3 ก็คือเร้ง1เร้ง2เร้ง3 แล้วก็มี selector switch ในการเลือกนะครับว่าเราจะ connector กับย่านวัดไหนนะครับ ทีนี้เนี่ยในความต้านทานภายในก็จะชื่อว่า RM นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า R series 1นะครับ R series 2 R series ตัวที่ 3 ก็คือ R ที่มาต่ออนุกรมนะครับ เพื่อทำให้เกิดการเลือกย่านวัดนะครับ คราวนี้มาดูนะครับสิ่งที่ต้องการนะครับในการออกแบบครั้งนี้ก็คือ ค่า R นะครับค่า R แต่ละตัวนะครับค่า R แต่ละตัวที่จะทำให้ วงจรของเรานั้นสามารถขยายย่านวัดได้มากกว่าค่า ที่ moving coil มันรับได้นะครับ โดยตรงนี้เนี่ยเขาให้ค่า ที่เป็นค่าฟิกมาคือค่าของ RM แล้วก็ IM นะครับที่เป็นค่าของ เฉพาะของตัว moving coil นะครับ โดยให้ IM นะครับ โดยให้ IM มาเนี่ย IM มีค่าเท่ากับ 50 ไมโครแอมป์นะครับ แล้วก็ค่า RM นะครับ ซึ่งเป็นความต้านทานภายในนะครับของขดลวดนะครับอยู่ที่ 1 กิโลโอห์มนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูนะครับในการออกแบบเราก็ต้องออกแบบในย่านวัดที่ 1 ก่อนนะครับ สมมติเราต่อย่านวัดนี้นะครับ ก็จะมีกระแสนะครับ ไหลเข้าครบวงจรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ย่าน E1 ของเรานะครับ ย่าน E1 ของเราเนี่ยเมื่อมีกระแสไหลกระแสที่ไหลในวงจรนะครับ เราก็ควรทราบโดย หลักการอยู่แล้วว่ามันมีค่าไม่เกินค่า IM นะครับ เนื่องจากว่าเป็นวงจรอนุกรมนะครับ เพราะนั้นเนี่ย เมื่อเราทราบว่ามีค่า IM ค่าเดียวนะครับ ที่ไหลในวงจรเนี่ยเราก็สามารถตั้งสมการได้ว่านะครับ ย่านวัดที่ 1 ก็คือ E1 ถูกไหมครับ E1 ของเราเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับนะครับ E เท่ากับ I คูณ R ถูกไหมครับ ก็คือ I ที่ไหลในวงจรคือ IM นะครับ คูณอยู่กับอะไรครับ คูณอยู่กับ R ที่ต่ออยู่ในวงจร ซึ่งก็มี R S1 บวกกับ RM ถูกไหมครับ ก็จะครบวงจรนะครับ คราวนี้เรามาดูครับ สิ่งที่ต้องการก็คือต้องการค่า RS ถูกไหมครับว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการย้ายข้างนะครับตัวอื่นนะครับออกไปนะครับ เพื่อให้เหลือ RS ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น IM ตัวนี้ในย้ายได้ก่อนเลยเพราะมันคูณอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า E1 นะครับหารด้วย IM นะครับเท่ากับ RS1 บวกกับ RM นะครับ เพราะฉะนั้น RM ตัวนี้เราก็รู้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นบวกอยู่เดี๋ยวก็ย้ายไปลบนะครับ เดี๋ยวย้ายไปลบเราก็จัดการย้ายสมการนะครับ เราก็จัดการย้ายสมการนะครับ ย้ายสมการตัวนี้ไปก่อนนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราจะได้สมการว่านะครับ เราจะได้สมการก็คือ E 1นะครับหารด้วย IM นะครับแล้วก็ลบด้วย RM นะครับเท่ากับ RS 1นะครับ นี่คือสมการที่ได้จากนั้นเราก็แทนค่าลงไปนะครับ แทนค่าสมการลงไปเพราะนั้น สิ่งที่เราทราบ E 1เราก็คือย่านวัดที่3โวลต์ถูกไหมครับ ลบด้วยหารมันหารด้วย IM ก็คือ50คูณ10ยกกำลังลบ6แอมป์ถูกไหมครับเพราะมันคือไมโครแอมป์แล้วก็ความต้านทาน RM ที่เกิดขึ้นก็คือ1กิโลโอห์มนะครับ เท่ากับ ค่าของ RS 1นะครับเพราะฉะนั้นเราคิดค่าตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ3หารด้วย50นะครับได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนใน10ยกกำลังลบ6ตัวนี้นะครับเราอาจจะไม่ต้องให้งงก็คือย้ายไปข้างบนนะครับ ย้ายเพื่อไปทำการคูณนะครับคูณกับ10ยกกำลัง6โดยการทำการเปลี่ยนเครื่องหมายเลขชี้กำลังนะครับจาก ที่เป็น ลบก็ย้ายไปข้างบนกำลังจะเป็นบวกเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ตัดทิ้งไปนะครับก็ไปคิดเป็น คูณกับ10กำลัง6เพราะฉะนั้นเรา กดเครื่องคิดเลขขึ้นมาครับ3หารด้วย50นะครับ3หารด้วย50ของเราเท่ากับ 0.06 แล้วก็คูณกับ1ล้านนะครับ ล้านนะครับ เราจะได้ 60,000 โอห์มนะครับ 60,000 โอห์มตรงนี้นะครับเราเก็บไปก่อนนะครับ เราจะได้ 60,000 โอห์มถูกไหมครับ ชุดข้างหน้านี้ได้ 60,000 โอห์มนะครับ แล้วมันลบอยู่กับ1กิโลของเราตัวนี้1กิโลคือ 1,000ถูกไหมครับ 1,000 โอห์มนะครับ เท่ากับค่าของ RS1 เรายกมาคำตอบมาเขียนตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้น 60,000 ลบ 1,000 ก็เหลือ 59,000 ถูกไหมครับ 59,000 โอห์มนะครับเท่ากับค่าของ RS1 นะครับ คราวนี้ตัว RS1 ของเราตัวนี้เราก็แปลงนะครับจากไอหลักหมื่นแบบนี้นะครับซึ่งมันก็ไม่นิยมเขียนนะครับ ในค่าตัวต้านทานก็นิยมเขียน เป็นค่ากิโลหรือว่าเป็นค่าเมกะโอห์มนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราจะมองในรูปของค่ากิโลโอห์มก็จะได้เท่ากับ 59 กิโลโอห์มนะครับ ก็คือค่าของ RS1 นะครับที่เราจะนำมาใส่ใน วงจรของเรานะครับตรงนี้ RS1 เราได้แล้วนะครับก็คือ 59 กิโลโอห์มนะครับ ต่อมาในย่านที่2นะครับย่านที่2นะครับ ย่านที่2เนี่ยเราก็มองอีกว่า มันก็จะมี selector นะครับ selector จะต้องเคลื่อนตำแหน่งถูกไหมครับ selector ต้องเคลื่อนตำแหน่งมาต่อในตำแหน่งนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะมีอนุกรมตั้งแต่ RS2 อนุกรมกับ RS1 อนุกรมกับ RM ถึงจะครบวงจรที่ย่าน E2 นะครับ เพราะนั้นเราไปตั้งสมการของ E2 กันนะครับ จาก E2 ตรงนี้เรามาวาดรูปใหม่นะครับจะได้เห็นได้ชัดขึ้นนะครับ Selector Switch เราเลือกไปนะครับ มี RS2 RS1 นะครับ มี Moving Coil นะครับ มี RM ที่อยู่ภายในนะครับ ครบวงจรที่ขั้วลบนะครับ RS2 RS1 นะครับ RM นะครับ กระแสที่ไหลในวงจรคือไม่เกินค่าของ IM นะครับ ฝั่งนี้ Selector Switch ก็เลือกไปที่ตำแหน่งของ E2 นะครับ E2 ของเราคือย่านวัด 10 โวลต์นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถตั้งสมการได้ครับว่า E2 ของเรานั้นได้จากอะไรบ้างนะครับ เพราะนั้นตัว E2 นะครับ E2 ของเราเนี่ยมันเท่ากับ กระแส IM นะครับที่ไหลผ่านไปแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยนะครับ IM ไหลเข้าไปเนี่ยก็คือคูณถูกไหมครับทำให้เกิดค่าแรงดันขึ้น เกิดค่า RS2 ครับไหลผ่าน RS2 อนุกรมกับ RS1 อนุกรมกับ RM นะครับ เราก็ได้สมการออกมาแล้วนะครับ ที่จะหาค่า ตัวต้านทาน RS2 เนื่องจากว่าตอนนี้เราทราบ RS1 แล้วมันเท่ากับ 59 กิโลโอห์ม RM เท่ากับ 1 กิโลโอห์มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในคราวนี้เราก็จะหา RS2 เพราะนั้นเนี่ย เราก็แทนค่าสมการลงไปครับเพื่อหาค่าออกมานะครับ E2 ของเราเท่ากับ IM เนี่ยเราไม่ต้องการถูกไหมครับเราต้องการหาแค่ RS2 มัน I มันคูณอยู่เราย้ายมาหารฝั่งนี้ครับ IM แล้วก็ ทีนี้เนี่ย E ส่วน I เนี่ยมันก็คือรูปของ R อยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยเราจะคิดค่าให้เสร็จก่อนหรือย้ายมาเลยก็ได้ในเมื่อเรารู้แล้วมันคือลักษณะของ เป็นสมการที่อยู่ในรูปของตัวต้านทานแล้วถูกไหมครับ E ส่วน I เนี่ยก็คือสมการที่อยู่ในรูปของตัวต้านทานแล้ว ถ้าเราจะทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ เราก็ ย้ายมาลบเลยก็ได้ครับ RS 1ครับ บวกอยู่ย้ายมาลบด้วยนะครับ RS 1ครับ RM ครับ บวกอยู่ย้ายมาลบเลยครับ ลบด้วย RM นะครับ ก็จะได้ค่า RS 2อย่างเดียวนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าเราค่อนข้างที่จะ ชำนาญแล้วก็ทำให้มันเร็วขึ้นได้ จากนั้นเราก็แทนค่าลงไปนะครับ แทนค่า E 2ของเราคือย่านวัดก็คือ 10 โวลต์นะครับ หารด้วย ตัว IM ของเราก็คือ 50 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 แอมป์นะครับ ก็คือ 50 ไมโครแอมป์นะครับ จากนั้นก็ลบกับ RS1 ของเรา 59 กิโลโอห์มนะครับ ลบกับ RM ก็คือ 1 กิโลโอห์มนะครับ ก็จะได้เป็นค่า RS2 ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราคิดก่อนนะครับว่า 10 ส่วน 50 เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็คูณกับ 1 ล้านได้เลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เราก็คิดเลยครับ1หารด้วย5นะครับ เท่ากับ 0.2 คูณกับ1ล้านนะครับ เท่ากับ 200,000 โอห์มนะครับ 200,000 นี้ถ้าเราเขียนเป็นกิโลก็ได้200กิโลโอห์มนะครับเพราะนั้นมันจะได้200นะครับ กิโลโอห์มลบอยู่กับ59กิโลโอห์มลบอยู่กับ1กิโลโอห์มนะครับ ก็จะได้เป็นค่าของ RS2 ออกมานะครับ เพราะนั้นเราก็ลบครับ59นะครับ ลบ เขียนใหม่นะครับเป็น หน่วยเป็นกิโลนะจะได้คิดง่ายนะ200นะครับลบด้วย59นะครับ เท่ากับ141แล้วก็ลบด้วย1กิโลโอห์มนะครับเท่ากับ140กิโลโอห์มนะครับ เราก็ได้คำตอบแล้วนะครับว่า RS2 ของเรานั้นเท่ากับ140กิโลโอห์มนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวพอไปเรื่องที่3นะครับก็จะทำในลักษณะเดียวกันนะครับซึ่งมันง่ายนะครับในการออกแบบโวลต์มิเตอร์นะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็ หวังว่าเราหามา2ย่านตัวนี้นะครับแบบ Universal ตัวนี้นักเรียนก็จะมองเห็นภาพนะครับว่า RS3 เราจะหาอย่างไรนะครับก็ สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับก็ไว้แค่นี้นะครับ